สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชม รถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่ SDLG หรือว่าไอ้ตีเล็กจากแดนแผ่นดินใหญ่ครับ รถขุดขนาด สิบสาม ตัน SDLG E หกหนึ่งสามห้า F นะครับ โอ้โห นี่ก็วอลโว่พี่น้องรุ่น รุ่นพี่เขานี่รุ่นน้อง สิบสาม ตัน หรือว่า สิบสาม ตันครึ่งก็ได้ครับนะ โอ้ เมื่อกี้นี่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ใช้เครื่องยนต์ดอยนะครับดอย D E U T Z ดอย ตัวนี้ก็ร้อยแรงม้า รับรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ใบแท็ก เจ็ดสิบ เซน roller เจ็ดตัวครับ กาดข้างละตัว carrier หนึ่งตัว ใบแท็กก็ สี่สิบสอง ข้อ นะโซ่ สี่สิบ โซ่ สี่สิบสอง ข้อ ใบแท็ก สี่สิบสอง ใบอ่าโทษทีครับพี่น้อง เป็นเครื่อง direct นะพี่น้อง เครื่อง direct แต่ว่าหัวฉีดมันไฟฟ้า นะครับ เป็นสี่สูบ เทอร์โบ direct injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ หัวฉีดไฟฟ้า เดี๋ยวเรามาลองตอนนี้บุกเมืองบุรีรัมย์ครับนะ ตัวนี้ค่าตัว ค่าตัวไม่แรงพี่น้องนะ ค่าตัวนี่ สองล้านห้าหมื่นห้าพัน นะ สองล้านห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็มีลาย piping ให้พร้อม boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉกนะครับ ร้อยแรงม้าเป็นดอยเครื่องดอยจากเยอรมันนะครับ ส่วนปั๊มก็ เค สาม วี นะพี่น้อง หรือว่าเฮงลี่ครับนะ ปั๊มเฮงลี่เทียบเท่า เค สาม วี อืม อ่า ส่วนตัวเดินก็ เอส ดี ครับนะ มีลาย piping ให้พร้อม ถือว่า เป็นรถขุด ที่คล่องตัวสูงเหมือนกัน ขนาด สิบสาม ตัน ที่จริงผมก็เคยเอามาทดสอบแล้วครับนะ โอ้ขุดตอยูคากระจายเลย สำหรับ คันนี้หรือว่าตัวนี้ สนใจ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง นะครับ ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ส่ง หกสิบ เดือน ตัวนี้ อ่า พี เอ็ม ประมาณ สี่พัน ชั่วโมงครับ สี่พัน ชั่วโมง แล้วก็ประกัน ชิ้นส่วนอีก สาม ปี อ่า สองล้านห้าแสนห้าหมื่น ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ส่งเดือนละ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย พี่น้อง ลองไปคิดดูคูณด้วย หกสิบ หรือว่าจะเอา อ่า สี่สิบแปด เดือนก็ได้ จะเอา สี่ ปี ห้า ปีได้หมดครับ ปุงกี ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรก็ถือว่าใหญ่ครับนะ หนาปึกเลย อ่า ก็ส่งวันละ พันสี่ร้อย ครับนะ ส่งวันละ พันสี่ร้อย นะครับสำหรับรุ่นนี้ แต่ว่า ห้า ปีนะ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ความประหยัดนั้นอยู่ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ สิบ ลิตรนะ แปดถึงสิบ ลิตรพี่น้องสำหรับเชื้อเพลิง อ่า <laughs> ดูสวดทรงองค์เอวก็ อืม ก็หล่อดีครับหล่อดี ค่าตัวไม่แรงนะครับค่าตัวไม่แรง อืม แล้วก็ทาง SDLG ยังให้ส่ง หรือว่า อิตันไทยนะครับนะ ยังให้ส่งถึง หกสิบ เดือน ถือว่ายืดยืด การผ่อนนะครับที่ยาว แล้วก็ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะ ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เยอะนะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ก็ออกรถได้เลย อ่าช่วงล่างนี่ เฟรมก็ถือว่าหนาปึกนะครับ หนาปึกเลย นะ แถมยังมี อ่า ท่อนะครับ หรือว่าสายไพปิ้งให้พร้อมเลย เราซื้อหัวแยกก็ใช้ได้ครับ หรือว่าเขาเรียกว่าสายแยกท่อแยกนะ ภาษาบ้านๆ สนใจนะครับ สนใจสอบถามได้ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ก็ถือว่าเป็นรถขุดที่ดูแล้วมีความแข็งแกร่งครับนะ เหล็กหนาปึกปุงกีหนา อ่า บูมอาร์มนี่หนาครับนะ เหล็กอย่างหนาเลย <laughs> เครื่องยนต์ก็ อ่า เป็นแบรนด์เยอรมันนะครับสำหรับดอย ส่วนแรงกดพี่น้องนะครับ แรงกดใน แรงกดอยู่ประมาณ แปดสิบห้า กิโลนิวตันนะ หมายถึงว่าเจาะแข็ง แปดสิบห้า กิโลนิวตันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนะ เพราะว่ารถขุดขนาด สิบสาม ตันนะ ประมาณนี้ อืม โอ้เร็วครับเร็ว เร็วดีนะ แล้วก็ วงเดือนเอวใหญ่ครับนะ เอวใหญ่ อืม สนใจที่จะท่านใดที่ต้องการรถขุดขนาด สิบสาม ตันนะครับ เอาไปใช้งานที่ ขุดดินขายนี่สบายมากครับ ใส่รถดำ ส่งวันละ พันสี่ร้อย นะครับสำหรับ คันนี้ นะ <laughs> เป็นรุ่น E หกหนึ่งสามห้า เอฟ นะครับ SDLG นะ ถือว่าเป็นค่ายน้องใหม่ ที่เดินทางมาจากแดนแผ่นดินใหญ่ บุกเมืองบุรีรัมย์พี่น้องบุกเมืองบุรีรัมย์ ท่านใดที่ชื่นชอบก็หรือว่าต้องการรายละเอียดก็สอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง อ่า อ่า ก็ รอดีพี่น้องรอดี <laughs> ฮึบดูครับ เอ๊ะทรงเขาจะบอกว่าจะคล้ายๆวันโว่เนาะ สีเหลืองตัดด้วยเทานะสีเหลืองตัดด้วยเทา ปุงกีก็ โอ้ถือว่าปุงกีหนาครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ นี่ ก็ใหญ่ครับใหญ่ ส่วนอาร์มนี่ใหญ่มากครับนะ อาร์มนี่ใหญ่ ก็เหลือเฟือพี่น้องเอาไป ลอกนาสบายๆ อ่าวันละพันสี่ร้อยที่เราต้องส่งเขานะ ก็คิดว่าฟลุกๆก็ ตักดินในร้อยกว่าเที่ยวเหมือนกันนะครับนะวันเป็นหมื่นกัน นั้นท่านใดที่ชื่นชอบ ที่อาจจะมี ทุนไม่เยอะนะครับใช้เงินสองแสน ห้าหมื่นห้าพัน เพื่อจะ เช่าซื้อรถคันนี้ไปครับนะ SDLG อ่าหนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสามห้า เอฟ ก็เป็น เอามาให้พี่น้องได้ชมกัน ปั๊มเฮงลี่ ตัวเดินเอ็ดดี้นะครับอาจจะเครื่องด้อย ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ดีใน แดนแผ่นดินใหญ่ โอ้ ส่งเขาได้เนี่ยส่งได้เลยพี่น้อง ห้องเก๋งก็กว้างขวางนะครับใหญ่ดีกว้างขวาง สะดวกสบาย เสียงปั๊มไม่ดังเลยครับเสียงปั๊มไม่ดังเลยมีเครื่องที่ดัง ธรรมดานะเผาไหม้ได้ดีหมดจด เป็นเป็นเครื่องไดเรกนะครับ เครื่องไดเรก แต่ว่าหัวฉีดนั้นไฟฟ้า ส่วนถามว่าอะไรมีไหมอะไรเรามีเพียบพร้อมนะครับสำหรับเครื่องดอย ถ้าใช้งานไปนานๆอาจจะ เจ็ดแปด ปี สิบ ปีเปลี่ยนแหวนลูกสูบก็โอเคครับนะ ทาง อิตันไทยก็จะมีหรือว่าทาง SDLG เนี่ยมีมีให้ครับนะ มีเพียบพร้อม วันละพันสี่ร้อยพี่น้องเอาไปใช้งานได้ไหมคิดว่าส่งงวดไหวไหมวันละพันสี่ ที่เหลือคุณก็เอาไปนะครับ ถ้าวันหนึ่งเราทำได้ อ่าเจ็ดพัน เจ็ดพันเราก็ส่งได้อาทิตย์หนึ่ง ส่งได้เจ็ดวัน ถ้าทำได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็ส่งได้สิบวันนะครับ ก็การันตีว่าถ้ามีงานหรือว่า ไม่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีปัญหาครับวันละพันสี่ร้อยนี่สามารถที่จะส่งได้อยู่แล้วนะครับบางท่านก็ไม่ได้ทำอาชีพอย่างเดียวทำหลายอาชีพก็ส่งได้ พ่อค้าแม่ขายแต่ก็ต้องคิดดูก่อนนะพี่น้อง ถ้าท่านชื่นชอบหรือถนัดก็จัดไป ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ